อ๋อฮะเดอะแป๊ะสุนมาแล้วจ้า วันนี้พบกับเมนูเอาใจสายเด็กๆ กับเมนูหมูสับทอดกรอบ แต่จะกรอบและอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวทำให้ดู มาแล้วบะหมี่ทำมือครับนูโดลสูตรต้นตำรับ 70 ปีทำสดใหม่ทุกออเดอร์ ไข่ไก่เน้นๆ เส้นเหนียวนุ่มไม่เหมือนใคร รับรองความเด้งสู้ปาก ราคา 125 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจบะหมี่ทำมือ ทักมาที่เพจเดอะแป๊ะสุน Official หรือกดมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย เอาละครับ เรามาเริ่มทำหมูสับทอดกรอบกันเลยนะครับ สืบเนื่องมาจากช่องเราเคยทำหมูสับไปหลายคลิปแล้วนะครับ มีคลิปหนึ่งที่ภูมิใจนี่ไปดูตรงนี้ วิธีทำหมูสับหรือหมูบะช่อ 70 ปี เป็นหมูสับปรุงรสนะ ไปดูกันได้นะครับ มันอย่างนี้คุณผู้ชมมี FC เด็กๆนะ มากินที่ร้านนะครับ แล้วบอกว่าชอบหมูสับคุณลุงมากเลยครับเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่มีรสนิยมดีมากเลยนะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวอะเรียกลุงไงบางคนหนักเลย เรียกตาก็เลยอย่างนี้ตกลงกันละให้เรียกพี่พี่
โอ้ดีแค่ไหนแล้วเขาไม่เรียกทวด
เอ้ยเอาพี่เนี่ยพี่พอแล้ว ทวดมันแก่ไป ยังไม่ได้เบี้ยยังชีพเลยมาเรียกลุงเรียกตาได้ไง เอาเป็นพี่โอเคนะโอเคนะเป็นพี่นะตกลงกันแล้วนะโอเค <laughs> แหมเล่นทวดเลยลูกเราเล่นทวดเลยเอาละครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะใช้หมูสับหยาบนะ ก็คือว่าให้เขาไปที่ร้านก็ให้เขาบดรอบเดียว หรือถ้าเราจะซื้อเนื้อหมูมาเราก็สับพอหยาบนะครับ นี่วันนี้ประมาณ 3 ขีดนะ กินง่ายแล้วก็ที่สำคัญเด็กๆชอบมากเอาละเริ่มกันเลย อันดับแรกเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ผมเตรียมไว้ 2 ช้อนนะ แต่เราใส่ไป 1 ช้อนก่อน แล้วเราก็น้ำตาลตรงนี้เราเตรียมไว้ 1 ช้อนนะครับ เราใส่ไปครึ่งเดียวก่อนนะครับ ประมาณสักครึ่งช้อนนี่ใส่ลงไป เดี๋ยวตรงนี้เราจะเอาไปผัดเขาอีกรอบหนึ่งนะครับพริกไทยเราก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนเนี่ยทุกอย่างใส่ครึ่งหนึ่งอย่างละครึ่งครึ่งครึ่งนะครับพริกไทยตรงนี้ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะเราก็ใส่สักครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ทำการนี่เลยขยำคลุกเครื่องเขาให้เข้ากันเลยนะครับ สำหรับที่เด็กที่ยังไม่ชอบทานพริกไทยนะครับ เราจะไม่ใส่พริกไทยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าทานพริกไทยได้แล้ว เราก็ใส่ถ้าชอบทานอีกก็ใส่อีกได้ครับ เพราะว่าพริกไทยก็จะช่วยให้มันมีเผ็ดๆหน่อยเนาะแก้เลี่ยนเอาละครับเราคลุกเครื่องเขานะคุณผู้ชมนี่คลุกเครื่องเขาให้ทั่วๆเลยนะครับ เข้ากันแล้วนะครับ เครื่องเข้ากันดีแล้ว เราก็เอานี่นะครับ แป้งทอดกรอบเนี่ยตรงนี้3ขีดเนาะเราก็ใส่ไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนี่ ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปนี่3ช้อนก่อนนะแล้วเราก็ทำการคลุกเครื่องเขานะครับนี่คลุกแป้งเขาให้ทั่วๆนะครับ เรายังไม่ใส่น้ำนะเอาแป้งเขาให้ทั่วๆก่อนทีนี้พอเราคลุกทั่วแล้วนะครับเราก็เตรียมนี่คุณผู้ชมน้ำเย็นเย็นเจี๊ยบเลยนะครับใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนี่นะครับ
กี่องศาพ่อ
โอ้โหก็เย็นมากนะอันนี้ประมาณ-5 องศาแหมมันไม่ต้องขนาดนั้นนะเอาเย็นก็พอน้ำเย็นน่ะเนี่ยมีน้ำแข็งด้วยเห็นไหมกินก็ได้เย็นชื่นใจนะครับเราก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับคือน้ำมันจะช่วยทำให้แป้งทอดกรอบเนี่ยกรอบแล้วก็กรอบได้นานยิ่งขึ้นนะครับ
โอ้โห
ถ้ารู้สึกว่าแป้งมันจะน้อยไปมันก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เติมแป้งไปอีกสักครึ่งช้อนเติมเข้าไป มันจะได้กรอบกรอบกรอบพอเราเติมแป้งไปแล้วนะครับทีนี้มันก็จะหนืดขึ้นใช่ไหมหนืดขึ้นเราก็ทำไมเราก็เติมน้ำใช่ไหมครับนี่คลุกให้เขาทั่วๆนะครับโอเคทั่วแล้วนะครับเราก็พักเขาไว้นี่พักเขาไว้นะครับพักเขาไว้เอาละเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกัน ขั้นตอนต่อมาเราทำการเจียวกระเทียมนะครับถามว่ากระเทียมเจียวยังไงให้กรอบอร่อยนี่เลยดูตรงนี้ได้เลยเคยทำให้ดูแล้วอันดับแรกใส่ตั้งแต่น้ำมันยังไม่ได้จุดไฟนะครับ ใส่ไปแล้วใส่ไปเลยนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับตั้งแต่ยังไม่จุดไฟเลยนะคุณผู้ชมนี่ปั๊มปั๊มเอาละอุ้ยกระเด็นกระเด็นหลังจากนั้นเราก็ทำการจุดไฟนะครับนี่ใช้ไฟกลางไปถึงจนถึงอ่อนนะครับแล้วเราก็ทำการเจียวกระเทียมเห็นไหมครับนี่เราต้องใช้ไฟกลางถึงอ่อนเลยนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้กระเทียมสับนี่นะครับผมอาจจะใช้กระเทียมไทยนะเพราะว่ามันหอมมันจะได้รสชาติความหอมนะครับแต่ว่าเนื้อมันจะน้อย บางคนอาจจะไปใช้กระเทียมจีนก็ได้กระเทียมจีนเนี่ยเขาจะเนื้อเยอะนะเวลาเจียวมาแล้วเนี่ยเนื้อเขาจะเยอะแต่ความหอมเขาจะสู้กระเทียมไทยไม่ได้เพราะนั้น ชอบแบบไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้ตายตัวเนาะแล้วแต่ชอบอันนี้เราเจียวเขาไว้ก่อนนะครับถ้าเด็กๆที่บ้านไม่ชอบทานกระเทียมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้หรือจะใส่นิดหน่อยก็ได้นะครับเอาละเราคนเข้าไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมหอมเลยกระเทียมไทยเนี่ยเขาจะกลิ่นหอมนะครับ เห็นไหมเริ่มแตกพรายแล้วแตกพราย เป็นฟองแล้วแตกปัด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 นะครับนี่วิธีเจียวกระเทียมนะเราให้เขาเหลืองเกือบได้นะคุณผู้ชมอย่าเป็นเหลืองเข้มอ่ะเพราะว่าถ้าเหลืองเข้มปุ๊บพอเราเอาเขาขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะอมร้อนมันจะไหม้เพราะนั้นเราให้เขาเหลืองแบบเกือบๆนะเอาละเริ่มร้อนแล้วนะครับนี่ต้องคอยหมั่นคนเขานะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไหม้ นี่ผมเตรียมกระชอนไว้นะเดี๋ยวผมก็จะเอากระเทียมที่ได้แล้วเทลงตรงนี้เลยไม่ต้องช้อนให้มันเสียเวลาคุณผู้ชมครับพอเขาเกือบได้แล้วนะเราก็เร่งไฟเขาขึ้นอีกเล็กน้อยให้เขาร้อนมาอีกทีนึงเสร็จปุ๊บเราก็เป็นอันพอแล้วดับไฟปุ๊บ เราเทออกเลยแตกตบตับตบตับเห็นไหมคุณผู้ชม สีน่ากินเลยอ่ะน่ากินเลยเอาละ ถึงตอนนี้เราก็ทำการนี่ สะเด็ดน้ำมันเขาเห็นไหมครับ เห็นไหมไม่มีเศษเลยโอ้คุณผู้ชมดูสีเป็นไง แม่กำลังดีเลยเห็นไหมนี่ไม่ใช่ฝีมือล้วนๆนะเนี่ยไม่ได้ฟุกนะเนี่ย เอาละแล้วทีนี้เราก็ทำการ พักเขาไว้ โปรยโปรยลงไปพักเขาไว้พักเขาไว้ทอดกระเทียมเสร็จแล้วนะครับเราก็สะเด็ดน้ำมันกระเทียมแล้วนะเราก็เอาน้ำมันกระเทียมนี่นะครับใส่ลงไปอีกครั้งหนึ่ง นี่ ก็จะพอๆกับที่เราทอดกระเทียมเนี่ยเอาละเราเหลือเอาพักไว้หน่อยเดี๋ยวมันจะเยอะไป จะใส่หมดเลยก็ได้กลัวไม่ชัวร์เอาละ
คนดูงงไปหมดแล้วนะ
ใส่ไปเลยใส่ไปหมดเลยแล้วเราก็จุดไฟ นะครับเอาละทีนี้เราจะทำการทอดหมูไงคุณผู้ชมเอาละขั้นตอนนี้เราจะกรอบไม่กรอบก็อยู่ตรงนี้แหละครับผมเอานะครับเพราะน้ำมันเนี่ยมันยังร้อนอยู่นะครับจากการที่เราทอดกระเทียมใช่ไหมเพราะนั้นเรารอไม่นานรอแป๊บเดียว พอน้ำมันเขายังร้อนๆนะครับเราก็ทำการใส่หมูตรงนี้ ลงไปได้เลยนี่คุณผู้ชมนี่ ใส่พยายามใส่เขายังอยู่ติดกันอยู่นะ นี่ป้าบเข้าไป สวยงามมากนะครับเอาละ เราอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขานะคุณผู้ชมให้เขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะให้เขาสุกสักส่วนหนึ่งไงเพราะว่า texture เขาจะได้ไม่แหลกไงไม่งั้นมันเราคลุกแป้งทอดกรอบไปใช่ไหมครับถ้าเราไปยีเขาตอนเนี้ยแป้งมันจะหลุดออกมามันจะไม่กรอบเพราะนั้นเราให้เขาได้แบบเหมือนกับได้ความร้อนก่อนให้แป้งเขาแบบรัดกับหมูไปซะก่อนนะครับนี่มันจะมีวิธีการของมันนะใจเย็นใจเย็น ใช้เวลานิดนึงเล็กน้อยถึงตอนนี้นะเราก็แง้มๆดูเขาหน่อย แง้มทางไหนดีอะกล้องจะได้เห็น ก็ พอได้นะพอได้นะแล้วเราก็ทำการเอาอีกด้านหนึ่งเขาลงได้เลยนะครับปั๊บ คุณผู้ชมเห็นไหมเหลืองจ้ะนะครับเดี๋ยวรอให้อีกฝั่งหนึ่งเขาได้รับความร้อนสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็ทำการแยกเขาให้เขาเป็นแบบเป็นหมูสับอะมันจะได้แบบกรอบทั่วๆเอาละจับกระทะไว้นะครับเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำเอาละนี่เราก็เริ่มทำการนี่เลย เบาไฟลงเล็กน้อยนะครับ เห็นไหม นี่เริ่มยีครับยีครับแล้วนะครับทำทอดๆมันก็จะเสียเวลาสักเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เห็นไหมแยกออกจากกันเห็นไหมแป้งก็ยังคงอยู่ที่หมูอยู่นะครับ จะแรกจะถามว่า จะกินหมดไหม ถามตากล้องนะครับอันนี้เปลี่ยนใจว่าถามใหม่พอกินไหมลูก3 ขีดเนี่ยพอไหม
ไม่พอ
ไม่น่าพอเนาะไม่อยากทำเยอะนะครับทำเยอะเมื่อกินเยอะไงแล้วก็ทำประมาณนี้เอาละแล้ว เราก็ทำการนี่แหละครับนี่สับสับสับเขาในกระทะอีกทีหนึ่ง พอเราสับเขาแหลกพอสมควรแล้วนะครับเราก็ให้เขาเนี่ยได้รับความร้อนอีกสักครั้งหนึ่งให้เขาแบบรัดตัว อีกสักครั้งหนึ่งผมไปเตรียมอุปกรณ์อีกอันหนึ่งมาก่อนนี่ ปึ๊บนี่เตรียมอุปกรณ์นี่มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันตรงนั้นเอาหมูมาใส่ตรงนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็เสด็จให้เขาแห้งเอาละเราทำการพลิกเขานะครับ พลิกเขานะพลิกเขาอันไหนเขายังเป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่เราก็ช่วยเขาหน่อยนะครับนี่มันจะได้กรอบๆทั่วๆมันติดกันเป็นก้อนเดี๋ยวมันจะไม่กรอบเห็นไหม ทำอาหารมันก็ต้องมีความพิถีพิถันนะ นี่อันนี้เป็นอาหารบ้านๆแต่รับรอง รสชาติเนี่ยไม่บ้านๆเลยรสชาติเป็นคฤหาสน์เลยอะรับรองใหญ่กว่าบ้านนะอร่อยคนอื่นไม่รู้นะแต่ผมอร่อย <laughs> ผมชอบเอาละครับคุณผู้ชมเราพลิกอีกด้านหนึ่งเข้ามานี่พลิกเขาให้โดนความร้อนทั่วๆนะครับนี่ใช้เวลานิดนึงใช้เวลานิดนึงยัง เอาละ เสียเวลาตรงนี้แหละเล็กน้อยเล็กน้อยทอดจนเนื้อเขาเนี่ยเข้มอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับแล้วก็ให้ตัวของเขา texture ของเขาเนี่ยมันกรอบๆไงกรอบๆเอานะครับคุณผู้ชมเราพลิกดูหน้าดูตาเขานะ พอได้พอได้พอได้เยอะคือถ้าคนชอบให้เขากินเกรียมกรอบๆนะครับก็แนะนำว่าใส่แป้งเยอะกว่านี้ได้นะครับไม่ผิดกติกาใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เห็นไหมนี่มันก็ เริ่มจะเหลืองแล้วเห็นไหมครับเริ่มจะเหลืองเริ่มจะกรอบแล้วโอ้ยคุณผู้ชมครับดูหน้าตาได้แล้วนะได้แล้วนะเอาละได้แล้วสีสันใช้ได้เราก็ทำการ ดับไฟเอาเขาขึ้นมาเลยนี่นะครับแล้วเราก็เท เสด็จน้ำมันเขานะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมนี่เนี่ยข้อดีของกระทะแบบนี้นะครับคือไม่ติดกระทะเลยเอาละ เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการนี่เลยเสด็จน้ำมันเขานะครับนี่เสด็จน้ำมันเขานะ ให้เขาแห้งๆเลยคุณผู้ชมจะได้กรอบๆกรุบกรับกรุบกรับนะครับเอาละนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วตากล้องใจเย็น เอาละทำการจุดไฟ เอาละครับจุดไฟอีกเขาอีกรอบนึงยุ่งยากหน่อยเนาะเมนูนี้เนาะแน่แต่กินของอร่อยต้องใจเย็นๆนะครับ กระทะร้อนแล้วใส่เลย เคาะ เคาะๆเล็กน้อยเอาละคุณผู้ชมซีอิ๊วขาวที่เหลือไว้1ช้อนเราก็ใส่ลงไป น้ำตาลที่เหลืออีกครึ่งช้อนครึ่งของครึ่งช้อนเนาะ น้ำตาลเหลือครึ่งช้อนเราก็ใส่ลงไป เราทำการผัดเขานะครับนี่เมนูนี้นะครับสามารถแปลงกายได้หลายอย่างนะจะเป็นคั่วพริกเกลือก็ได้นะครับนี่เราทำการใส่พริกไทยลงไปอ้าว ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับโอ้ยคุณผู้ชม หอมเลยอะ
กลิ่นเตะจมูก
เป็นไงเป็นไงตากล้อง
ลมมาทางนี้ซะด้วยวันนี้
เรามาทางนี้ด้วยนะครับเอาละแล้วเราก็ทำการใส่ต้นหอมนะครับเราใส่เขาไว้สัก2ส่วนนะนี่เหลือไว้ส่วนหนึ่งกระเทียมก็เหมือนกันนะครับเราใส่เขาสัก2ส่วนนะเหลือไว้แต่งหน้าส่วนหนึ่งเอาละคุณผู้ชม ทีนี้เราก็ทำการคลุกเคล้าเขานะครับนี่อย่างที่บอกนะเมนูนี้นะจะเป็น คั่วพริกเกลือก็ได้นะครับนี่แต่นี้มันเป็นทอดกรอบกระเทียมพริกไทยนี่ เอาละครับคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันนี่ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูเอาใจเด็กๆหนูๆกับเมนูหมูสับทอดกรอบนี่คุณผู้ชมหน้าตาเป็นไงทีนี้ถ้าเด็กที่บ้านของท่านนะครับไม่ชอบทานกระเทียมก็ไม่ต้องใส่กระเทียมก็ได้ไม่ชอบพริกไทยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ก็จะเป็นหมูสับคั่วกับซอสกับน้ำตาลอย่างเงี้ยนะเค็มๆมันจะเค็มๆหวานๆหอมๆนะครับหมูสับมันทำได้หลายอย่างนะหมูสับผัดน้ำเลียบก็จะคล้ายๆกันหรือว่าจะเป็นหมูสับคั่วหมูสับคั่วพริกเกลือ เนี่ยลิ้นมันพันกันแล้วไงน้ำลายมันเริ่มมาผสมกับลิ้นแล้วเอาละ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นก็ต้องลงมือชิม อันดับแรกเลยนี่คุณผู้ชมโอ้โหนี่เป็นไงเนี่ยเสียงเป็นไงก๊อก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 อันนี้เลยอันนี้เลย ตากล้องอิจฉาแล้วสิท่า กรอบ หอม จะมีรสชาติของกระเทียม แล้วก็พริกไทยอ่อนๆเค็มๆหวานๆเมนูนี้นะเด็ก10คนกินก็ต้องว่าอร่อยทั้ง10คนเผลอๆจานเดียวก็ต้องไม่พอด้วยเด็กๆหลังกล้องเชื่อไหมตากล้องเชื่อไหม
ไม่เชื่อต้องกินเนี่ยพอสักคำนี้อ่ะมาเลย
มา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  ชอบแบบเมนูเนี้ยอย่างอร่อยเลยอ่ะคำเดียวโตเลย นะ
เคี้ยวกรุบกรอบ
กรุบกรอบกรุบกรอบเค็มๆหวานหวานบางคนชอบทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะมันไปได้เยอะนะเนี่ยหอมไหมหอมกระเทียมมีกลิ่นพริกไทยบาง
แป๊บนึงอย่าเพิ่งถามอร่อยอยู่
ๆอย่างนี้นะวันนี้ข้าวเหนียวเราไม่มีแต่เป็นข้าวสวยก็พอได้เพราะนั้นข้าวสวยต้องมาและกับวันนี้ก็ต้องอายุวโนสุขขังพลังลาแล้วจ้า